สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับผม NONTAWAT ANUN นะครับผมแล้วก็
พอเจอแน่
พอเจอแน่นะครับผมตอนนี้ก็เปิดช่องใหม่นะครับเป็นพอเจอแน่เป็นอีกช่องหนึ่งใน YouTube อย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับผมช่องนี้ ตอนนี้นะครับก็จะ ไปตกปลากันนะครับ ว่าจะตกหน้าดินกันนะวันนี้แล้วก็อุปกรณ์วันนี้ก็จะขับมอเตอร์ไซค์ไปแต่ว่าอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะอยู่นะมีเบ็ดประมาณสี่ตัวนะครับผมนี่อยู่นี่ แล้วก็เหยื่ออุปกรณ์แต่ว่าตอนนี้เราจะไปซื้อพวก ลำพวกอะไรอย่างนี้ก่อนเพราะว่าตกหน้าดินกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนแล้วไปเจอกันที่หมายเลยฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หมายคลองเจ็ดกันเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็ เอาของลงอะไรเตรียมเรียบร้อยแล้วเป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วนะฮะสิบเอ็ดโมงครึ่งเดี๋ยวเราไปผสมลำเหยื่อก่อนแล้วค่อย เอาเบ็ดลงกันนะครับผม และลำที่ผมซื้อมานะครับก็จะเป็น ลำมะขวิดหอมนะฮะ เป็นแบบผสมน้ำแล้วใช้ได้เลยเป็นแบบเหนียวๆเลยเพราะว่าหมายน้ำก็จะเป็นแบบนี้ฮะจะมีไหลหน่อยนะ นี่ ตกแบบไม้ตายไปเลย ค่อนข้างดีนะฮะแดดไม่มีลมเย็นเอื่อยๆใช่ไหมบี
แต่กลัวฝนตก
กลัวฝนตกนะ ตอนนี้เขาประประกอบเบ็ดชิงหลิวอยู่นะครับผมส่วนผมเดี๋ยวประกอบ เบ็ด เอ่อเอาไว้ตกแล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็น ลอกเบสทั้งสองตัวนะฮะเอามาเล่นๆกันเฉยๆมาแบบลองเล่นๆกันขอขออนุญาตผสมเหยื่อลำก่อนนะครับผม คือมีคอมเมนต์ของนานานะฮะที่มาบอกว่า ใช้น้ำหน้าหมายดีกว่าเพราะว่าปลามันจะคุ้นกับน้ำแล้วก็แบบปลาจะได้ไม่ระแวง นี่คือคำแนะนำที่ผมคาดไม่ถึงมากเพราะว่า ทุกครั้งที่ผมทำนะผมจะใช้น้ำพวกน้ำกินน้ำดื่มอะไรเงี้ยแล้วแม่งไม่ได้ปลาเลยเว้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าใช้น้ำหน้าหมายอ่ะมันจะ work ไหม
Okay.
น้ำหน้าหมาย ได้เวลาขยำ ขยำขยี้ขยี้ขยำ โอเคได้ละ กำลังทำอยู่อะไรอยู่ครับบีบี กำลังประกอบเหยื่อปลอมอยู่นะครับเพื่อใช้ตกอ่าลอกเบ็ดนะครับผมคือระหว่างรอก็คือไม่มีอะไรทำก็ไปหาตกปลาช่องปลาช่อนเล่นนะ คือช่วงนี้ก็คือติดทั้งตกปลาแบบเหยื่อปลอมทั้ง หน้าดินนะแต่ว่าคือได้เบ็ดมาใหม่ก็อยากจะลองใช้เบ็ดบ้าง เอาละครับมีคนได้หนึ่งแต้มแล้ว <laughs> ได้ปลาหมอนะฮะไหนโชว์หน่อย ชิงหลิวนะครับชิงหลิวเหยื่อไส้เดือน ไหนชูหน่อย นี่ปลาหมอนี่นะฮะปลาหมอหนึ่งตัวชิงหลิวหนึ่งแต้มนะครับผม ชิงหลิวตลอดไป ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับผม บ่ายโมงแล้วเรามาตั้งแต่เที่ยง สิบเอ็ดโมงเที่ยง ตอนนี้ก็เพิ่งได้ชิงหลิวไปหนึ่งหนึ่งไม้นะครับปลาหมอ ส่วนเบ็ดฝรั่งหน้าดินของเรายังไม่ได้สักแต้มนะครับผม ก็ขอบคุณนะนะนะที่ช่วยคอมเมนต์ในใต้ได้คลิปนะครับผมถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกมาคอมเมนต์ได้เลยนะ คือแบบมันทำให้ community การตกปลาชุมชนการตกปลาของเราแบบอบอุ่นขึ้นอ่ะคือผมแบบรู้สึกซึ้งใจมากเลยมาคอมเมนต์กันเยอะๆครับมาช่วยกันวิจารณ์การตกปลาของผมกัน <laughs> อย่าด่านะวิจารณ์ได้แต่อย่าด่านะ โอเคฮะตอนนี้ก็อยู่ที่คลองคลองเจกนะครับผม ก็ถ้าใครอยากมาตกมาตกได้นะแบบมันตลอดแนวเลยคือตกได้หมดเลยนะ ตอนนี้ปลาไม่กินไม่เป็นไรฮะแต่คนกินก่อน หิว <laughs> เป็นไงบ้างครับภูมิใจกับชิงหลิวตัวเองไหม <laughs>
เด็กๆไปน้อง
นี่นะฮะคือปลาแต้มแรกของเรา โอ้ตอนนี้คือฟ้าครึ้มมาเชียว เออเพราะลมมันแรงเนาะ ตอนนี้นะฮะฝนได้ลงมาแล้ว ฝนสาดลงมาแต่ว่าโชคดีคือต้นไม้มันหนานะครับผม ยังพออยู่ได้เพราะฝนยังไม่ลงเรานะครับผม หลังจากฝนตกไปประมาณเอ่อสิบวินะครับก็หยุดตก ฝนตีน <laughs> ฝนหยุดตกไปแล้วนะครับผม ก็กลับมาสภาพปกตินะฮะแดดไม่มีอากาศก็ดีลมก็แบบโชยสุดยอด นี่ก็คือเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนตะขอนะฮะแล้วก็ สอดไส้ สอดไส้สอดไส้เดือนนะครับผมแล้วก็จะไปตกชิงหลิวใหม่นะฮะ วางเบ็ดชิงหลิวอีกรอบหนึ่งนะฮะ ปลาขึ้นต่อหน้าต่อตาเลย ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ โอ้โห ปลาหมอสีถ่ายทันไหม นี่โชว์กล้องก่อน โชว์กล้องก่อน โชว์กล้องก่อนนี่ เอ้ย ลายนี้เขาหมานว่ะ ดูหน้าคนหมานหน่อยดิ
หมานะไม่ใช่หมา
เฮ้ย จะกินปลาหมอกันหรือไงอะวันนี้ ไส้เดือนเหยื่อครอบจักรวาลนะครับผม นี่เอาลงอีกรอบนึงละ สองศูนย์ <laughs> ก่อนชิงหลิวจะได้ซีนนะฮะ เราก็มีสปอนเซอร์เข้านะครับผม เป็นไอติมโคล่าข้างทางนะฮะ กับ
ทุเรียนโบราณ
<laughs> โบราณ สปอนเซอร์ในยามร้อนๆอย่างนี้นะฮะ ไอติมดีที่สุด
Nice.
ไอติมโบราณข้างทางอ่ะ แท่งใหญ่ๆนะมันหายากเลยนะ ไม่ได้ในเซเว่นแต่มันแพง
อืม โอ้ดึงแรงมากเมื่อกี้ นี่ไงได้มาหนึ่งตัว โอ้ดึงแรงมากเมื่อกี้โอ้ดึงแรงมากเมื่อกี้โอ้ดึงแรงมากเมื่อกี้ ทำไมมันกรอบมาแปลกๆอ่ะ มันกรอบหัวกรอบหางอย่างเงี้ย
เฮ้ย ตะเพียนเหรอ
ตะเพียนปะตะเพียนแหละ ตะเพียนจิ๋ว
อยู่ก็ได้น้องมาแบบไม่รู้เลยอ่ะ
เออ
ดูดิเกี่ยว
เกี่ยวอะไรขนาดนั้นนะ ได้มาหนึ่งตัวครับผมสองหนึ่งแล้วปิ้ง เอาละฮะ หลังจากที่รอมานานชิงหลิวก็มีปฏิกิริยาสักทีนะครับผม เดี๋ยวเพิ่งดึงนะให้มันลากไปก่อน อุ้ยลากแล้ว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  เอาแล้ว โอ้โห อยู่ไหน หลุดเหรอ
หมออะไรเนี่ย
ไอหมอนี่ จับเลยจับเลยมีถุงมืออยู่ มานี่เขาถือให้ ได้อีกตัวหนึงละสามต่อหนึ่งแต้มนะครับผมกัดไส้เดือนนะฮะไส้เดือนอเนกประสงค์ โอ้โห ตัวเบลเริ่มเลยครับผมโอ้โห
หมออะไรเนี่ย
ไอหมอนี่ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาสี่โมงเกือบห้าโมงแล้วนะ ก็ยังได้ปลาอยู่ที่สามต่อหนึ่งนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ขอพักกินข้าวก่อนนี่ อยากจะมาปิกนิก <laughs> โอเคครับ กินข้าวก่อนนะ
โอ้อ้วนตัก หาแบบตัวใหญ่ดิโอ้ยใหญ่
ใหญ่อยู่นะ
อ้วนอ้วนกว่าของที่เขาจับอีก
ใช่ ผมมันทิ่มมือด้วยอ่ะ
โอ้
เบ็ดชิงเหลียวได้อีกหนึ่งแต้มเป็นสี่ต่อหนึ่งแต้มนะฮะ จะดีใจทำไมเนี่ย น่าจะแบบไข่อยู่นะ
อืม
ตัวใหญ่มาก
ท้องท้อง ท้องเหลือง
ปล่อยนะ พุ่งไปไวมาก อีกแล้ว ได้อีกแล้ว ได้ตัวอะไรอ่ะ ปลานิลเหรอ
ปลานิล
ตัวแค่นี้อ่ะ ตัวแค่นี้กินเบ็ดเบอร์สิบสองเหรอแล้วทะลุหัวเลยนั่นน่ะ
ไม่ไม่ทะลุแก้ม
เออ กี่ศูนย์แล้วฮะ ห้าหนึ่ง
แล้วลูกปลานิล
ยอมแพ้แล้วชนะไปเลย ไอเบ็ดชิงหลิวเนี่ยไอพลอยเจอแน่
เจอกูแน่
เจอกูแน่ ขออีกแล้วครับผม
ปลานิล
ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับผม
คุณลุงเอาไหมเอาปลานิลไหม
สวัสดีฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะหกโมงแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยว อีกสักพักแล้วก็จะกลับกันแล้วนะครับผม วันนี้ก็ ถือว่าชิงหลิวเป็นฝ่ายชนะนะฮะ
หกต่อหนึ่ง
หกต่อหนึ่งนะครับผม ไม่เป็นไรครับคราวหน้ายังไงผมก็ชนะอยู่แล้วครั้งนี้ปล่อยให้นามไปก่อนแล้วกัน
พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้
ลากันตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ เจอกันทริปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะครับผม
เป็นไรอ่ะ
เจอปลาฉลามเขาให้เด็ก พันเบ็ดหักเลยอะ
ดังเปี้ย
ปลาฉลามพันตอ ตอปิโด <laughs> ครับ